สวัสดีครับท่านผู้ชมทาง YouTube ทุกท่านเลยนะครับ เล่าความตามอดีตก็มาพบกับท่านผู้ชมเช่นเคยนะครับ ทางช่อง YouTube แห่งนี้นะครับโดยจะเอาเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นจริงในสมัยที่ผมเป็นเด็กอยู่ อยู่ที่บ้านริมน้ำ ริมแม่น้ำท่าจีนอำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐม มีเรื่องราวอะไรต่างๆเกิดขึ้นมากมาย และเรื่องที่พ่อเคยเล่าให้ฟัง พ่อเป็นคนอยุธยาตำบลเจ้าเจ็ดอำเภอเสนาจังหวัดอยุธยา บวชเรียนก็อยู่ที่วัดเจ้าเจ็ดในก็เลยมีเรื่องราวอะไรมากมาย มาเล่าให้ลูกๆฟังเท่าที่จำได้ก็มาเล่าสู่ให้ท่านผู้ชมทาง YouTube นี้ได้ฟังกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องในวัดเจ้าเจ็ดในตั้งแต่ที่หลวงปู่ยิ้มเป็นเจ้าอาวาส มาเล่าให้ท่านผู้ชมได้หลายตอนแล้วนะครับ ในสมัยก่อนก็ต้องบอกกับท่านผู้ชมว่าวัดเจ้าเจ็ดในนั้นเป็นวัดเก่าแก่ ยังไม่ได้เจริญมากมาย การเดินทางต่างๆนั้นก็ต้องเดินด้วยเท้า หรือไปทางเรือเพราะว่าวัดนั้นติดกับคลองติดกับน้ำก็สัญจรไปทางเรือได้ในส่วนหนึ่งก็ต้องเดินกันไปถ้าไกลหน่อยก็ต้องเดินกันข้ามวันเลยนะครับ ในสมัยหลังๆที่ผมพอจำความได้ ก็เคยไปที่วัดเจ้าเจ็ดใน ในสมัยก่อนที่ไปส่วนมากก็จะไปโดยการที่จะไปทอดผ้าป่ากันและการสัญจรนั้น ก็เคยไปทางเรือเหมือนกัน แต่ว่าเรือในสมัยก่อนนั้น จะเป็นเรือสองชั้นที่นั่งได้ทั้งข้างล่างและมีบันไดขึ้นไปข้างบน ไปนั่งไปนอนอยู่ข้างบนได้ดูภาพทิวทัศน์อะไรต่างๆริมสองฝั่งแม่น้ำที่เรือแล่นไปแล้วเข้าไปที่วัดเจ้าเจ็ดในเป็นเรือสองชั้นคล้ายๆอย่างที่เห็นนี่แหละครับและอีกส่วนหนึ่งก็เคยไปทางรถ ก็จะเป็นรถบัสนะครับที่ไปทอดผ้าป่ากันเหมือนเดิมไปที่บ้านพ่อนี่แหละครับ แต่ว่าตอนนั้นหนทางอะไรต่างๆก็ต้องบอกว่าไม่ถึงกับเจริญมาก อย่างเช่นตรงสีกุกที่เขาเรียกกันว่าสีกุกนั้น เวลาจะข้ามไปอีกฝั่ง ก็จะเป็นแพขนานยนต์ที่ให้รถยนต์หลายๆขนาดนั้น แล่นเข้าไปจอดแล้วข้ามไปขับขึ้นไปถนนอีกฝั่งหนึ่ง จะเป็นอย่างนี้นะครับจะมีแพขนานยนต์อยู่แต่ว่าในตอนนี้นั้นต้องบอกว่ามันเจริญไปหมดแล้วตรงสีกุกนั้นก็สร้างสะพานรถข้ามมานานแล้วทำให้มีการสัญจรไปมาได้อย่างสะดวกและวัดเจ้าเจ็ดในนั้นก็มีการพัฒนาขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับ ในสมัยที่หลวงปู่ยิ้มเป็นเจ้าอาวาส อยู่คณะเหนือหลวงปู่โฉมอยู่คณะใต้ ถ้าบอกก็คือว่าใกล้ๆกับป่าช้า แล้วก็จะมีพระอีกองค์หนึ่ง คือหลวงปู่คำหรือหลวงปู่ทองคำ แต่ว่าผมส่วนมากจะเรียกว่าหลวงปู่ทั้งหมดเพราะว่าผมเป็นคนรุ่นหลังแล้วทางพระหลวงปู่ยิ้มอะไรต่างๆนั้นก็อยู่มานานผมเลยเรียกว่าหลวงปู่ หลวงปู่คำนั้นอยู่คณะตะวันออกในคณะตะวันออกก็ต้องบอกว่าใกล้ๆกับเมรุที่เผาศพเนี่ยแหละครับ หลวงปู่คำประจำอยู่คณะตะวันออกหลวงปู่ยิ้มเป็นอุปัชฌาย์หลวงปู่คำก็เป็นคู่สวดคู่สวดอีกองค์หนึ่งของหลวงปู่ยิ้มก็คือหลวงปู่รอดก็จะมีอยู่สามองค์นี้ในการที่จะอุปสมบทบรรพชาแต่หลวงปู่คำนั้นอยู่วัดเดียวกับหลวงปู่ยิ้มเวลาไปไหนก็อาจจะต้องไปด้วยในการที่จะอุปสมบทต่างๆนอกจากในวัดเจ้าเจ็ดในแล้วไปที่อื่นคู่สวดก็ต้องไปด้วย เพราะฉะนั้นหลวงปู่คำก็อาจจะใกล้ชิดกับหลวงปู่ยิ้มมากกว่าที่หลวงปู่โฉมจะใกล้ชิด พ่อเคยเล่าให้ฟังว่า หลวงปู่คำนั้นมีม้าอยู่ตัวหนึ่ง เป็นม้าที่ฉลาดเป็นม้าที่รู้หลวงปู่คำนี้รักม้าตัวนี้มาก เลี้ยงดูมานานเลยพ่อก็เคยเลี้ยงพ่อก็เคยดูแลให้หลวงปู่คำด้วย ม้านี้เป็นม้าที่ฉลาดจริงๆเป็นม้าที่รู้ หลวงปู่คำใช้ม้านี้เป็นพาหนะในการที่จะเดินทางไปที่ไกลๆในที่ต่างๆไปหาญาติโยมไปหาโยมแม่โยมพ่อ ก็จะใช้ม้านี้ขี่ไปในตามที่ต่างๆก็อย่างที่บอกนะครับว่าสมัยก่อนนั้นยังไม่มีรถยังไม่มีอะไรทั้งสิ้น ต้องเดินกันอย่างเดียวถ้าภาคพื้นดิน ถ้าเป็นในส่วนในคลองในน้ำก็ใช้เรือในการสัญจรกัน หลวงปู่คำก็จะใช้ม้านี้ขี่ไปเป็นประจำจนกระทั่งชาวบ้านอะไรต่างๆนั้นก็รู้จักเป็นอย่างดีพ่อก็ช่วยดูแลพ่อก็ช่วยหาหญ้าอะไรให้ม้านั้นกินอยู่ประจำ พ่อเลยรู้ว่าม้าตัวนี้เป็นม้าที่หลวงปู่คำนั้นรักมากและเป็นม้าที่ฉลาดแสนรู้เป็นอย่างยิ่ง เรื่องของหลวงปู่คำนั้นก็ต้องบอกว่าก็ไม่มีอะไรมากแต่ว่าถ้าถามถึงว่าแล้ววัตถุมงคลของหลวงปู่คำล่ะ หลวงปู่คำหรือหลวงปู่ทองคำนี้สร้างไว้หรือไม่ ก็ต้องบอกกับท่านผู้ชมว่ามี หลวงปู่คำหลวงปู่ทองคำได้สร้างวัตถุมงคลเหมือนกับหลวงปู่ยิ้มเหมือนกับหลวงปู่โฉมเหมือนกันและลักษณะอะไรต่างๆก็เหมือนกันเป็นวัตถุมงคลที่สร้างคล้ายๆกันมีทั้งพระสมเด็จพระโคนสมอพระพุทธชินราชอะไรต่างๆหลายองค์เหมือนกันที่สร้างขึ้นอย่างเช่นพระโคนสมอของหลวงปู่คำนั้นจะต่างกับหลวงปู่ยิ้มตรงที่ของหลวงปู่ยิ้มจะไม่มียันอยู่ข้างหลัง แต่ว่าของหลวงปู่คำจะมียันอยู่ข้างหลัง ตรงนี้เป็นข้อสังเกตได้เลยนะครับว่าจะเป็นวัตถุมงคลของใคร เนื้อผงที่ทำก็มีมากมาย ตั้งแต่เนื้อผงปกติ เนื้อผงดินเผา แล้วบางครั้งก็อาจจะมีเนื้อผงน้ำมันด้วย และส่วนผสมอะไรต่างๆ ผมก็คงไม่ต้องบอกนะครับ เพราะว่ามันก็คล้ายๆกันหมด โดยเฉพาะผง อี ที เจ ที่ทำกัน ก็ทำคล้ายๆกัน ในการปลุกเสกวัตถุมงคลของหลวงปู่คำ หลวงปู่คำก็จะปลุกเสกเอง แต่ว่าในบางครั้งนั้น หลวงปู่ยิ้มก็มาช่วยปลุกเสกด้วย หลวงปู่ยิ้มก็ปลุกเสกให้ตามกรรมวิธีต่างๆ ที่หลวงปู่ยิ้มเคยสร้างวัตถุมงคลไว้ ปลุกเสกเหมือนกันเลยนะครับ ไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นวัตถุมงคลของหลวงปู่คำ จึงคล้ายๆกับของหลวงปู่ยิ้ม ซึ่งวัตถุมงคลของหลวงปู่คำนั้น ก็ยังพอหาได้ ยังมีอยู่นะครับ แต่ว่าทางเล่าความตามอดีต ก็เอามาให้ท่านผู้ชมทาง YouTube นี้ได้ดูกันนิดหน่อยเท่าที่มีนะครับว่า วัตถุมงคลเหล่านี้เป็นของหลวงปู่คำ ซึ่งก็จะมีหลายอย่างรวมกระทั่งพระสมเด็จ และมีทั้งเนื้อดินและเนื้อดินเผาด้วย ก็เลยเอามาให้ท่านผู้ชมทาง YouTube นี้ได้ดูกันว่า นี่คือวัตถุมงคลของหลวงปู่คำหรือหลวงปู่ทองคำ ที่อยู่คณะตะวันออกของวัดเจ้าเจ็ดใน ที่มีการทำวัตถุมงคลขึ้น คล้ายๆกับหลวงปู่ยิ้ม ก็อย่างที่ท่านผู้ชมได้เห็นกันล่ะครับ นี่คือวัตถุมงคลของหลวงปู่คำนะครับ เรื่องราวของเกจิอาจารย์ทั้งสามองค์ของวัดเจ้าเจ็ดใน ตั้งแต่หลวงปู่ยิ้ม หลวงปู่โฉม หลวงปู่ทองคำ ก็เอามาเล่าให้ท่านผู้ชมทาง YouTube นี้ได้ชมได้ฟังกันกับเล่าความตามอดีตนะครับ ฝากกด Subscribe กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ทราบว่าลงคลิปใหม่แล้ว วันนี้ลากันไปก่อน พบกันใหม่คราวหน้า สวัสดีครับ